ทัวร์ลงค่ายหนังดังเขียนคอนเทนต์ไม่สร้างสรรค์ ชาวเน็ตแห่วิจารณ์ยับ โดนทัวร์ลงเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เพจ Facebook จี ดี เอช ลงภาพโปรโมทภาพยนตร์เรื่อง Fast and Furious Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ซึ่งมีนักแสดงนำอย่างญาญ่าที่กำลังพบแพทย์ ซึ่งมีข้อความระบุ จากผลวิจัยรังไข่พบว่าผู้หญิงเกิดมามีไข่ประมาณ หนึ่งล้านใบ ในช่วงวัยรุ่นจะเหลือ สี่แสน ใบ ช่วงวัย สามสิบห้า ปีจะเหลือ สามหมื่น ใบ ช่วงอายุ สี่สิบ ปีจะเหลือ สี่พัน ใบ แต่ก่อนที่ไข่จะหมดไปรีบหาคนใจดีกับรังไข่หนึ่งอัตรา ทั้งยังโพสต์ข้อความก่อนที่ไข่จะบอกลาในทุกวินาทีที่ผ่านไป รีบตามหาคนที่ใช่ คนที่ใจดีกับรังไข่ให้เจอ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ดราม่า และมองว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่อยากจะมีลูก เช่น ประชากรโลกมีเยอะแล้ว ทรัพยากรจำกัด ไม่จำเป็นต้องมีลูก แต่ชีวิตเรายังขับเคลื่อนด้วยความรัก ทางนี้ตกลงว่าไม่มีค่ะ ยังมองไม่เห็นคุณภาพชีวิตที่ดีของลูก ปล่อยให้น้อง วิ่งเล่นเงาๆอยู่ต่อไปแบบนั้น ใครคิดคอนเทนต์นี้ ต้องดูความพร้อมก่อนไหม หาคนที่ดีกับใจหรืออะไรอย่างนี้จะดีกว่าไหม จะขำมันขำไม่ออก ผู้หญิงเป็นอะไร เครื่องผลิตลูกหรอ ให้รีบมีสามีมีลูก ไข่จะหมดแล้วงี้หรอ